คุณกำลังฟัง beartaipodcast
สวัสดีคุณผู้ชมนะครับอ่าวันนี้เราจะพูดคุยอย่างเป็นกันเองในสไตล์แบร์ไตเรานะครับ เอาเป็นว่าวันนี้ผมภูมิใจมากที่จะได้รับสายสุภาพสตรีท่านนี้ในรูปแบบวิดีโอคอลซึ่งท่านไม่ได้ให้สัมภาษณ์เยอะนะครับ ไม่ได้ให้สัมภาษณ์มาจากสื่อไหนเลยเนี่ยทั้งที่ตัวเองเนี่ยเป็นคนทำสื่อมาตลอดตลอดชีพของตัวเองเนี่ยนะครับ อยู่เบื้องหลังมาโดยตลอดตบโต๊ะตุ้งนะครับ เพื่อจะสั่งคิว สั่งภาพตัดต่อต่างๆ วันนี้ก็อยู่กับเราแล้วครับ พี่ต้นลาวัลย์ กันชาติ ประธานกลุ่มบริษัท เจ เอส แอล Global Media ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้โห ดีใจจังเลย เสียงไพเราะมากในระบบเสียงนี้ คุณต้นลาวัลย์ครับ เรื่องของสถานการณ์โควิด สิบเก้า กระทบบริษัท เจ เอส แอล Global Media ขนาดไหนบ้างครับ
อ๋อ เจ เอส แอล ไม่ไม่ได้วิเศษไปกว่าใครเลยนะคะ ก็กระทบมากนะคะ แล้วก็เชื่อว่าไม่มีใครถูกยกเว้นนะคะจากสถานการณ์นี้นะคะ ไม่มีใครถูกยกเว้นแน่นอนค่ะนะคะ กระทบไปหมดเลยค่ะ
อืม ตอนนี้การถ่ายทำรายการหยุดหมดหรือยังครับ หรือว่ายังคงต้องถ่ายทำตามผังรายการที่ต้องออกอากาศอยู่
ยังยังบันทึกเทปอยู่นะคะ เพราะว่าทุกรายการที่เราทำมันเป็นรายการบันทึกเทป ไม่ใช่เป็นรายการสดนะคะ แต่เราก็มีวิธีป้องกันนะอย่างรัดกุมนะคะ อย่างแรกเนี่ยอย่างกรณีอย่างรายการกิ๊กดูเนี่ย ปกติเราจะใช้คนดูซึ่งมาจากชุมชนนะคะ
อืม
ซึ่งก็สองชุมจะมีทุกครั้งก็จะมีสองจังหวัดนะคะในการที่เขาจะมาแบทเทิลกันเนี่ยนะคะไม่ต่ำกว่าร้อยกว่าคนขึ้นไปค่ะที่แต่ละชุมชนนะจะมาอัดแน่นกันอยู่ในสตูดิโอของ เจ เอส แอล เนี่ยนะคะ แต่ว่าพอมีสถานการณ์ซึ่งนอกจากเราประเมินสถานการณ์กันนะคะในในในตัวองค์กรนะคะและประจวบกับทางรัฐบาลนะคะประกาศร้องขอนะคะเราก็ให้ความเคารพแล้วก็ปฏิบัติอย่างเคร่งครัดเลยนะคะอันดับแรกก็คือยกเลิกไม่ไม่มีการนำนำผู้ชมมานะคะ
อืม
หรือแม้กระทั่งคนแข่งขันนะคะเราก็จะไม่ไปให้เขาเดินทางเข้ามานะคะ
อืม
เรามีวิธีแก้ไขตัวตัววิธี present รายการนะคะโดยที่ลดลดลดเอาคนมาเสี่ยงในสตูดิโอเอาอย่างนี้แล้วกันนะคะ
อ่า เดิม เจ เอส แอล เนี่ยเป็นรายการที่
เพราะด้วยอาชีพด้วยอาชีพนะคะแล้วก็ด้วย
ครับ
character ของรายการเนี่ยนะคะมันเป็นรายการ pure บันเทิงนะคะ มันก็ไม่ใช่เป็นรายการที่ เอ่อเอ่อจะต้องเอ่อ คือมันมันไม่สามารถไปบิด มันไม่สามารถไปบิดให้มันดูโอมาเป็นรายการเอ่อทอล์กหรือรายการอะไรที่มันดูเศร้าสร้อยอ่ะมันมันมันคือ
อืม
มันมันมันก็ยังคงเป็นรายการที่เราผลักออกไปมันก็ เออถ้าคนเข้ามาดูมันก็ลืมทุกข์ได้เหมือนกันนะ
อ่า ยังต้องมีความเฮฮาว่าง่ายๆนะ แล้วก็เอา
เฮฮาเราก็เฮฮาเราอาจจะเราอาจจะ เราก็อาจจะให้มันมันเป็นไปตามธรรมชาติอ่ะ
อ่า
ให้มันเป็นไปตามธรรมชาตินะคะ
ฮะ
แต่ว่าแต่ว่ามันรูปแบบรายการมันมัน มันมันไม่สามารถที่จะไปทำได้ที่เอ่อเอ่อ มานั่ง เปลี่ยนจากรายการตลกปกฮารายการ entertain
ใช่
รายการที่มันมันมีความสนุกสนานมาเป็นซึมเศร้ามันก็ทำไม่ได้
เออเป็นไปไม่ได้ เป็นไปไม่ได้
เออ มันก็ทำไม่ได้ครับ
พี่ต้นในฐานะเป็นผู้ใหญ่ในวงการ แล้วก็ใช้คำว่ามีความเป็นห่วงกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเหมือนกัน มีความกังวลอะไรบ้างครับ กับพฤติการของผู้คนณเวลานี้ที่ทางการขอบอกว่ากักตัวนะ อยู่บ้านนะ แต่ก็ยังพี่ต้นเองได้เห็นกับตาใช่ไหมว่ามี มีคนที่อาจจะ ยังคงสนุกอยู่ เช่นก็บอกว่าตอนนี้กลุ่ม เด็กที่อาจจะมีฐานะนิดนึง ก็อาจจะไปอยู่ต่างจังหวัดไปเปิดบ้าน แล้วก็มีปาร์ตี้ มีจัดการเลี้ยงอะไรกันต่างๆกัน ตรงนี้เป็นยังไงครับตอนนี้
โอ้มันมันมัน มีมีมีข้อมูลนะคะแล้วก็ไม่เป็น ไม่ได้มาจาก fake news อะไรนะคะมีมีข้อมูลแล้วก็มีหลักฐานก็เป็นอย่างที่หนุ่ยบอกค่ะคิดว่าหนุ่ยก็คงมีข้อมูลเหมือนที่พี่ต้นมีนะฮะ
อืม ครับ มีภาพใน Facebook ด้วย
คือยังไร้สำนึกอะยังไร้สำนึกอะนะฮะ
อ่า
ยังยังไร้สำนึกแล้วก็ไม่เข้าใจอะไรเลยว่าและยัง ยังจับกลุ่มแล้วก็ยังยังหันกันไปทำตัวมีปาร์ตี้สนุกสนานเนี่ยถามซิว่าเขาเอาอารมณ์ตรงนี้มาจากไหน
อ่า
เออเขาไม่รู้สึกรู้สมเขาไม่รับรู้ทุกข์ของคนไทยทั้งแผ่นดินเลยหรือ
อ่า
นะ ไอ้คนที่ยิ่ง เขาแทบไม่มีจะกินน่ะนะคะเขาต้อง
อืมอืม
เขาต้องหยุดเขาต้องหยุดนะคะแล้วก็ที่ทำงานเขาก็ให้หยุดนะคะบางคนมันไม่ได้กินเงินเดือนมันกินเป็นรายวันอย่างเงี้ยนะในในในเมื่อนายจ้างบอกว่าเอองดก่อนไม่มีงานให้หยุดอยู่กับบ้านยังไม่ต้องมาจนกว่าสถานการณ์จะดีนั่นก็หมายความว่าเขาก็ไม่มีรายได้นะเอาเอาแค่เปรียบเทียบอย่าง
อืม อืม
ช่างทำผมช่างทำเล็บเนี่ยนะคะเออเราก็เพิ่งรู้นะอ้าวถามไปถามมาน่าเป็นห่วงเหลือเกินกลายเป็นว่าเขามีรายรายรายได้เนี่ยมันเป็นมันเป็นราย รายวันมันไม่ใช่เป็นรายเดือนน่ะนะคะอ่าทีนี้ถ้ารัฐบาลประกาศให้หยุดซึ่งแน่นอนน่ะน่ารักนะเจ้าของร้านก็ให้ความร่วมมือและที่สำคัญแขกเขาก็ไม่ไปอยู่แล้วแขกแขกก็จินตนาการได้ว่าก็น่ากลัวเอาแค่เรานอนอยู่เนี่ยแล้วเขามาผมให้เราเนี่ยนะคะอ่าเขาก็อาจจะใส่หน้ากากอาจจะใส่หน้ากากแต่เกิดมันยังเสี่ยงอยู่ล่ะใช่ไหมฮะ
อืม อืม
เอ่อคนที่คิดเป็นก็ไม่ไปอยู่แล้วอ่ะเอาอย่างแค่ร้านอาหารอย่างเงี้ยนะคะเอ่อเอาแค่ร้านอาหารเนี่ยเราก็เราก็ไม่ไปอ่ะเราก็ไม่เราก็เราก็ไม่เสี่ยงอ่ะนะเราก็ไม่ไปนั่นก็คือการที่เรากลัวมันมันไม่ใช่แบบรัฐบาลมาประกาศแล้วเราก็ต้องกลัวต้องปฏิบัติตามด้วยความด้วยด้วยความด้วยความว่าต้องกลัวนะมันไม่พอนะมันต้องบอกกับตัวเองอ่ะต้องทำความเข้าใจกับตัวเองอ่ะนะคะกับกับคนทำงานหรือแม้กระทั่งกับกับครอบครัวกับลูกหลานนะคะเอ่อให้คิด
ใช่ อืม อืม อืม
เท่าเท่ากันน่ะอันดับแรกก็คือต้องเข้าใจเขาก่อนว่าเขาคืออะไรโควิดเนี่ยนะคะแล้วก็ยิ่งนับวันเนี่ยมันมีแต่มันจะเพิ่มประเทศในประเทศเราก็เพิ่มการตายเพิ่มจังหวัดนะกรุงเทพเหมือนลดลงแต่ก็ไปโผล่ที่จังหวัดข่าวสารออกอยู่แล้วว่าโผล่เพราะอะไรอันนี้พี่ต้นไปพูดว่าพี่ต้นไม่ต้องมาทำตัวเป็นนักข่าวนะประชาชนเสพข่าวกันอยู่แล้วตลอดเวลาก็รู้อยู่แล้วว่าไปโผล่ที่ต่างจังหวัดนี้เพราะอะไรเกิดจากอะไรทุกอย่างมีต้นเหตุหมดนะคะ
ใช่ อ่า อ่าใช่ ใช่
ค่ะ
การเดินทางถ้ายังไม่สิ้นสุด
ค่ะ
มันก็หยุดเรื่องนี้ไม่ได้ และถ้า
เมื่อกี้คำถามคำถาม
ความกังวล
ที่ถามว่า
ฮะ
ยังมีกลุ่มคนก็ยังทำตัวแบบเอ่อสุขสบายเอ่อทำปาร์ตี้ถ้าเขาจะย้อนบอกว่าเรื่องของเขาอะนะฮะเขามีเงินเขาอยากจะเอ่อเอ่อทำตัวสุขสบายไปซูเปอร์มาร์เก็ตไปซื้อเอ่อไปซื้อแอลกอฮอล์ซื้อสุรามาดื่มแล้วก็เอ่อเรียกเพื่อนฝูงมาเขาเขาบอกว่าเขาทำกันที่บ้านเขาไม่ได้ออกไปตามร้านอาหารอาหารอะไรเงี้ยแต่ถามคำนะคะว่าแค่เอาแค่เอาว่ามีอารมณ์รื่นรมเหรอ
อ่า
เอ่อยังมีเหรอฮะว่าอารมณ์รื่นรมอันนี้พี่ต้นพูดในฐานะต้นเอ่อนอกจากเป็นเป็นเป็นบุคคลซึ่งอยู่ในวัยเสี่ยงนะฮะอายุเยอะอยู่ในวัยเสี่ยงนะฮะก็ก็ต้องตระหนักในตนเองอยู่แล้วนะแต่ว่า
อืม อืม อืม
พอข้อมูลมันมาเนี่ยบางทีรุ่นลูกรุ่นหลานเนี่ยนะฮะตระหนักน้อยเนี่ยนะฮะหรืออาจจะไม่ลึกซึ้งในการที่เอ่อติดตามข่าวสารนะฮะอันนี้อันนี้ก็อยากจะขอให้เอ่อหันมาทบทวนตัวเองนะฮะมาทำความเข้าใจกับตัวเองแล้วก็กลุ่มคณะว่าหยุดหยุดเถอะนะคะหยุดเถอะหยุดเอ่อหยุดหยุดหยุดเอ่อหยุดทำตัวหยุดทำตัวซ่า
อืม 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 อ่า
นะ อย่างน้อยก็เอ่อเพื่อเพื่อตัวคุณเองอ่ะเพื่อเพื่อนของคุณเพื่อครอบครัวของคุณน่ะนะแล้วก็เพื่อเพื่อสังคมอ่ะแล้วก็เพื่อประเทศชาติอ่ะมันจะได้จบเร็วๆนะคะโลกนี้มันจะได้ไปจากประเทศชาติเราเร็วๆมันจะได้ไปจากทั้งโลกเนี่ยเร็วๆค่ะ
นี่ อืม อ่า ใช่เลย คือต้องยอมรับว่าการปาร์ตี้ในกลุ่มคนที่เราอาจจะเรียกเขาว่าไฮโซเนี่ย คือโดยภาพเนี่ย มันเคยเกิดขึ้นมาอย่างต่อเนื่องในทุกๆวันในการใช้ชีวิตอยู่แล้ว แต่นี้พอมีช่วงสถานการณ์นี้เนี่ยบางทีเหมือนบางคนยังยังหยุดความรื่นรมของตัวเองไม่ได้ ซึ่งขอบคุณมากสำหรับความชัดเจนตรงนี้นะครับ ทีนี้ถ้าจะเอาตามหัวข้อที่เราพูดคุยกันเมื่อสักครู่ เราอยากรู้ว่าในเชิงของธุรกิจเนี่ยจะยอมรับการปิด หรือการปิดเมือง การกักตัว การไม่ได้ออกมาเจอกันของผู้คนเนี่ยได้นานขนาดไหน เพราะเอาจริงๆตอนนี้สถานการณ์ก็ทำให้ลูกจ้างรายวันประสบปัญหาแล้วใช่ไหมครับ ตอนนี้เมื่อคืนนะ ลงทะเบียนผ่านเราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม นี่ตัวเลขพุ่งกว่า สิบสอง ล้านคนนะครับ ในคืนเดียวนะครับ เพราะว่าคนเดือดร้อนที่ต้องการจะไปเอา ห้าพัน บาทต่อเดือนในการชดเชยเนี่ยค่อนข้างสูงมาก พี่ต้นมองไงเรื่องนี้ในเชิงของธุรกิจรับได้ที่ประมาณกี่เดือนครับ
เอ่อภาวนานะคะถ้าคนในชาติเนี่ยนะคะไม่ว่าจะเป็นคนต่างจังหวัดนะคะหรือคนในกรุงนะคะแล้วก็ไม่ว่าคุณจะทำงานอะไรอาชีพอะไรเนี่ยนะคะขอให้คุณตระหนักแล้วก็หันมามีสำนึกร่วมกันนะคะเราเอาอย่างอย่างเอาอย่างเลวร้ายเนี่ยนะสักสิ้นเดือนจูนสักเดือนประมาณสักประมาณสิ้นเดือนมิถุนา
อืม มิถุนา
แต่เดี๋ยวเราก็ต้องมาดูนะคะมามาตรการที่รัฐเอ่อจะปิดเนี่ยก็จะปิดไปถึงช่วงเดือนเมษายนนะคะ
อืม
แต่แต่ว่าถ้ายังคนยังยังไม่ไม่คิดเท่ากันน่ะไม่คิดไปพร้อมๆกันในเรื่องของการจะตัดความเสี่ยงเพื่ออย่าไปเพิ่มอ่ะอย่าไปเพิ่มจำนวนคนตายหรือคนที่เสี่ยงนะคะที่เสี่ยงทั้งเอ๊ะฉันเป็นหรือเปล่าแล้วก็ไปกักตัวสิบสี่วันหรือกับคนที่เป็นแล้วก็กำลังรักษาตัวอยู่แล้วเนี่ยนะคะถ้ามันไม่เพิ่มมันไม่มีเพิ่มไปมากกว่านี้
อืม
เขาคงไม่ประกาศเคอร์ฟิวแน่นอน
อ่าใช่
นะฮะ แต่ถ้าเกิดตัวเลขมันมันเพิ่มรอบตัวเลยนะคะจากที่เหตุผลให้มาเนี่ยมันก็คงจะให้ยาอัดยาแรงกว่านี้ก็คือไม่รู้ law enforce อาจจะเป็นเพราะคนไทย <laughs> อาจจะต้องถึงขั้นเอากฎหมายหรือเปล่ามา
อืม
มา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 ใช้ใจใจของพี่ต้นเองไม่ต้องการให้ถึงขั้นมีเคอร์ฟิวนะคะเพราะขณะนี้จริงๆเนี่ยมันก็
อืม
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะมันก็ ก็คล้ายๆเคอร์ฟิวเหมือนกันนะฮะ
อ่าเคอร์ฟิวตัวเองอ่ะ
ทีนี้ก็เหลืออย่างเดียวว่าอย่าให้เขาประกาศออกมานะคะอย่าให้เขาประกาศออกมาเลยมันทีนี้มันก็ถามว่าเออแล้วไงก็มันอยู่ที่พวกคุณ
อืม
อยู่ที่พวกคุณ นะคะอยู่ที่คนไทยทุกคนน่ะ ตระหนักแล้วก็เข้าใจแล้วก็มีสำนึก สำนึกร่วม
อืม
มันก็น่าจะจบเร็ว
นี่ ตอนนี้พันกว่าท่านที่กำลังดูอยู่ด้วยกัน รวมไปถึงคุณสุทธิชัยหยุ่นด้วย กำลังดูพี่ต้นอยู่ ทุกคนก็
กราบ
เห็นด้วยว่า
กราบสวัสดีค่ะคุณสุทธิชัยหยุ่นคะ
นี่
ครั้งแรกในชีวิตของอ่าต้นเลยนะคะเนี่ยที่ก็ไม่ทราบว่าคุณหนุ่ยเขามีเสน่ห์อะไรนะคะที่อยู่ๆนะเขาเอ่อไลน์มาบอกนะคะก็ไป yes กับเขาเลยทะลึ่งมากเลยค่ะ
และปกติเก็บเนื้อเก็บตัวไม่ได้ออกสื่อกับใครด้วย
แล้วก็ทุเรศทุรังมากเลยกว่ากว่าจะกว่าจะปรับจูนกันได้นะคะก็เออแล้วงงงงงงงคิดว่าง่ายๆเพราะว่าทุกทีเนี่ยเราก็ได้แต่ดูชาวบ้านเขาไลฟ์นะฮะแต่ไม่ได้ลงเป็นรายละเอียดว่าเขาต้องเตรียมตัวอะไรยังไงบ้างนะฮะ
อ่า อืม นี่
ก็ก็ขำๆดีค่ะขำๆและทุเรศตัวเองค่ะ
คุณ ว่า <laughs> ไม่เลยไม่เลยดูดีนะ คุณคงศักดิ์นะครับ เสริมมาบอกว่า post covid สิบเก้า เนี่ย เราคงต้องสะสางกันหลายเรื่อง ปฏิรูประบบราชการก็คงจะหลีกเลี่ยงไม่ได้ด้วย เพราะว่าเกิดเหตุการณ์ตอนนี้เราก็รู้ว่าความ เรียกว่าความพร้อมในการรับมือกับวิกฤตของเราก็คงต้องมีการปรับปรุงเหมือนกันหลายเรื่องเหมือนกัน โดยเฉพาะเรื่องการสื่อสาร พี่ต้นทำงานสื่อสารมานาน เอาจริงๆ ภาษาราชการในทุกวันนี้มัน มัน มันยังคงใช้ได้กับคนทั่วไปไหม เพราะว่าประกาศอะไรออกมามันเหมือนกับไม่เข้าใจอ่ะ แล้วก็ต้องมีการแปลงพอผ่านหลายๆทอด โดยปกติตามทฤษฎีการสื่อสารมันก็จะเพี้ยนใช่ไหมครับ มันก็จะแปลงไป พี่ต้นมีความเห็นยังไงกับเรื่องนี้บ้างครับ
เอ่อเอ่อในในประเด็นที่หนุ่ยพูดเนี่ยนะคะคน คนดูคนฟังประชาชนเนี่ยนะคะที่เขาคิดเป็นเนี่ยนะคะเขาเขารู้ค่ะว่าเกิดจากปัญหาการสื่อสารนะคะ
อืม อืม
จะสื่อสารจาก หน่วยงานของรัฐเองนะคะหรือคนที่รับออกมารับผิดชอบเนี่ย บางทีเนี่ยเราก็เข้าใจนะว่าบางทีบางคนเกิดมามันไม่ได้เป็นนักพูดอะนะคะแต่ว่าเผลอรับออกมาอาจจะด้วยถูกโยนหน้าที่อย่างเงี้ยนะฮะ
อืม
แต่วันนี้วันนี้ก็ดีขึ้นนะ
อืม
<laughs> วันนี้ก็ท่านนายกก็ปรับปรุงขึ้นนะคะก็คือลดบทบาทของกลุ่มการเมืองที่จะต้องออกมาพูดนะฮะก็ ตอนนี้ก็กลายเป็นเป็นหมอนะพูด
อืมใช่
ดีดีขึ้นแต่ก่อนหน้านั้นเละตุ้มเป๊ะมากค่ะหนึ่งเดือนที่ผ่านมานี่แย่มากเอ่อไม่ไม่ต้องไปโทษเจ้าหน้าที่รัฐนะสื่อสารมวลชนของเราเองนี่แหละก็ตัวดีนะคะนะคะ
เออ
เอ่อบางทีก็ยังฟังอะไรไม่ไม่รู้เรื่องฉันเอาเร็วเข้าไว้ก่อนนะก็ก็สื่อสารผิดๆตรงนี้ก็ก็ก็มีเยอะเหมือนกันนะคะ
อืม
แล้วแล้วไว้ไม่เฉพาะไอ้เรื่องสื่อสารมวลชนเฉพาะเรื่องสื่อสารโควิดน่ะเกือบจะทุกเรื่องอะนะคะหันมาปรับปรุงตัวเองกันก่อนด้วยบางทีเข้าใจอะเร็วเกินไปแต่ไม่ได้ไม่ได้
อืม
ไม่ได้กรองอะช้าอีกสักนิดกรองนะแล้วมันจะแม่นแล้วก็ชัวร์ป๊าบกว่ามันก็อาจจะเหมือนกับบางสำนักนะที่เป็นที่เชื่อถือของประชาชนแต่บางสำนักเหรอฮะเราเห็นหน้าเราควิดทิ้งเลยเพราะเราไม่เชื่อถือ
อืมนี่ช่วงเวลานี้ก็น่าจะเป็นช่วง
เราไม่ให้ความรู้สึกว่าเราไม่เชื่อถือไม่เป็นไรคนที่ทำอะไรแล้วมันมันแบบว่ามันไม่น่าเชื่อถือเนี่ยเขาก็ถูกประชาชนลงโทษเองอะนะเรตติ้งเขาก็ตกเองนะคะ
อืมอืม อ่านี่นะฮะ
อย่าไปกังวลเดี๋ยวมันก็จะมีอะไรมาจัดการมันเองโดยโดยโดยตามธรรมชาติเราเอาเป็นว่าเราไม่ไม่วิจารณ์ใครดีกว่าเพราะตรงนี้มันก็ขึ้นอยู่กับใครมีเอ่อใครคิดเป็นแค่ไหนมีมัชัวแค่ไหนเท่านั้นเองแต่พี่ต้นพี่ต้นเฝ้าหวังอยากจะเห็นประเทศชาติของเรานะคะโดยเฉพาะด้านสื่อสารมวลชนเนี่ยก็ช่วยกัน
อ่า อืม
เอ่อมองดูตัวเองแล้วก็ปรับปรุงแล้วก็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 พัฒนานะคะพัฒพัฒนาพัฒนาในในในตัวเองด้วยสำนึกในตัวเองด้วยว่าบางทีคุณสปอตอะไรออกไปเนี่ยบางทีมัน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 อาจจะคือเร็วไปแล้วก็เอ่อ พูด พูดก็ยังมีเรื่องบางทีก็ยังมีเรื่องไปวิจารณ์หรือไป เอาความเป็นส่วนตัว ไม่พอใจเขาเป็นส่วนตัวแล้วก็มี bias เอ่อลำเอียงอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่เป็นไรก็เดี๋ยวคุณก็โดนประชาชนลงโทษเองอยู่แล้วแหละ
อ่าฉะนั้น
อันอันตรายนะคะคุณให้บก.มาลงโทษคนคุณคุณให้นายจ้างมาลงโทษคุณคุณให้เอ่อ
อืม
owner มาลงโทษโทษโทษคุณนะฮะ ไม่เท่ากับที่ประชาชนลงโทษคุณ
โอ้โหขอบคุณมากนะครับนี่เป็นมุม
ประชาชนนี่แหละค่ะ
ฮะ
ประชาชนนี่แหละค่ะที่จะเป็นตัวชี้วัดนะว่าคุณจะสามารถเป็นบุคคลที่น่าเชื่อถือและสามารถที่อยู่ในในแวดวงนี้ได้อย่างไปต่อได้อย่างงดงามและสง่างามหรือเปล่า
อืมนี่นี่พูดจากประสบการณ์กว่า สี่สิบ ปีนะฮะของการผลิตสื่อสื่อสารมวลชนของไทยไม่มีใครไม่รู้จักบริษัทชื่อว่า เจ เอส แอล และนี่คือคุณต้นลาวัลย์กันชาตินะครับประธานกลุ่มบริษัท เจ เอส แอล Global Media โอ้วันนี้
นะคะ
มีประโยชน์ครับมีหลายคนบอกว่าขอบคุณโควิดที่ทำให้เขาได้มาเจอป้าต้นลาวัลย์และก็
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คุณหนุ่ยด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณมากๆนะหลายๆท่านที่แสดงความเห็นมาเป็นเรื่องที่ดีจริงๆแล้วก็
กราบขอบพระคุณ กราบขอบพระคุณผู้ที่ฟังอยู่นะคะ
เราเป็นประเทศเดียวในโลกละมั้งที่ประชาชนกำลังต่อสู้เพื่อคุณหมอพยาบาลเอา งบประมาณเอาการบริจาคไปช่วยหาอุปกรณ์ทำงานให้กับคุณหมอพยาบาลเราน่าจะเป็นชนชาติที่เด่นเรื่องนี้มากๆนะครับยังไงเราทำเรื่องนี้ด้วยกัน ขอบคุณ
คนไทยใจดีค่ะ
นี่
คนไทยใจดีนะคะ
ขอบพระคุณคุณต้นลาวัลย์กันชาติประธานกลุ่มบริษัทเจ
โอเคค่ะ ค่ะค่ะ
เอส แอล เป็นอย่างสูงเลยนะครับขอบพระคุณมากครับโอ้ดีใจที่ได้เจอพี่ต้นมากๆเลยนี่คุณต้นเนี่ยเป็นคนตั้งใจในการในการคิดและทำอย่างมากนะครับคนคนเรา
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
มีหลายรูปแบบใช่ไหมในสังคมเนี่ยเราก็จะเห็นว่ามีคนหลายประเภทนะครับ สิ่งที่ผมเลือกที่จะคบหาในปัจจุบันนี้นะครับไม่ว่าจะอายุน้อยกว่าหรือมากกว่าก็ตามเนี่ยผมจะเลือกบุคคลที่ไม่ได้อยู่ใน นิยามคำว่า NATO NATO ที่ย่อมาจาก No Action Talk Only ผมจะพยายาม คัดออกแต่ว่าในชีวิตจริงเวลาเราเจอคนที่ talk and action ที่ผมอาจจะใช้คำง่ายๆตามชื่อตัวย่อว่าทอทอทอทำทันทีอันนี้ผมทำด้วยเพราะผมรู้สึกว่าถ้าเรา อยู่ด้วยกันกับคนที่มีพลังการขับเคลื่อนแบบนี้ โลกจะไปข้างหน้าได้นะครับวันนี้คงไม่ได้เพียงแต่บ้านผมบ้านคุณ ซอยผมหมู่บ้านผมหมู่บ้านคุณแต่เรากำลังพูดถึงการไปได้ทั้งสังคมนี้นะครับ ความรู้สึก รักและดูแลกัน ขอยกคำพูดคุณสุวิชัย หิรัญพฤกษ์นะครับ ถ้าเราเอาแต่ความกลัวมาเป็นที่ตั้งณเวลานี้ในที่สุดความกลัวจะพาไปสู่ความโกรธ เราจะเริ่มโกรธคนเราจะเริ่มไม่ชอบกัน วันนี้สังคมตะวันตกทำตัวอย่างที่ไม่ดีให้เราแล้วคือเหยียด สัญชาติที่เป็นเอเชียเดินเข้ามาในประเทศแล้วบูแล้วโห่แล้วไล่เพราะรู้สึกว่าโควิดมาทำลายความสุขของชีวิตเขาแต่ถ้าเราจะขับเคลื่อนไปด้วยกันเราต้องคิด หาการแก้ไขปัญหาขอบคุณมากๆดีใจที่คุณต้นพา นำพาแมสเสจที่ทั้งพูดและทำมาให้ทุกคนได้ดูกันเราออกไปทำกันบ้างครับเราไม่ต้องออกจากบ้านแต่เราใช้วิถีทางช่วยไม่ว่าจะเป็นการระดมทุนบริจาคช่วย บุคลากรทางการแพทย์ได้มีอุปกรณ์ที่ปลอดภัยใช้หรือต่างๆนานาหรือช่วยหมออย่างง่ายที่สุดอยู่บ้าน หยุดเชื้อ เพื่อให้บุคลากรทางการแพทย์ไม่เหนื่อยจนเกินไปนะเพราะตอนนี้เขาเหนื่อยเหลือเกินนะครับอยู่บ้านให้ได้มากที่สุดนะครับ Stay home stay safe ครับผมหนุ่ยประสุขลาไปก่อนสวัสดีครับทุกคน
คุณกำลังฟัง beartaipodcast